สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะพาทำ Nuss und Blaubeeren Striezel ค่ะ จะเป็นขนมปังที่ด้านบนกรุบกรอบ ด้านในอูปรับทำให้นุ่มๆถูกใจคนไทยนะคะ เพราะปกติแล้วที่นี่Striezel เขาจะไม่นุ่มมาก ข้างในจะเป็นแบบฉ่ำๆเลย แต่อูปรับทำให้ถูกใจคนไทยหน่อยนะคะวันนี้ ก่อนอื่นอูต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเสียงเป็นหวัดนิดนึงค่ะ ยังไงไปชมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะส่วนผสมทุกอย่างอูจะเขียนไว้ด้านล่างวิดีโอเลยนะคะ สัดส่วนทุกอย่างค่ะ จะมีส่วนผสมตัวแป้งจะมี เนยละลาย ยีสต์ ไข่ไก่ เกลือ น้ำเปล่า น้ำตาล แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็นมสดค่ะ ตัวนี้จะเป็นไส้ของไส้บลูเบอร์รี่นะคะ จะมีแป้งข้าวโพด น้ำตาล บลูเบอร์รี่ วันนี้ใช้แช่แข็งค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ อัตราส่วนด้านล่างจะสำหรับครึ่งสูตรนะคะ เพราะว่าอุจะทำ2ไส้ ถ้าใครจะทำไส้เดียวก็คูณ2ไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไส้ถั่วค่ะ จะมีอัลมอนด์บดละเอียด กลิ่นอัลมอนด์ น้ำตาลวานิลา หรือกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีม แล้วก็น้ำตาลค่ะ อันนี้จะเป็นตัว crumble ค่ะ จะมีเนยนิ่มนะคะ แล้วก็น้ำตาล แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็อัลมอนด์แบบสไลด์ค่ะ จะกรุบกรอบอัลมอนด์มากๆค่ะสูตรนี้ ถ้าใครจะทำไส้บลูเบอร์รี่ก็คือต้องเริ่มที่ไส้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้มันเย็นสนิทค่ะ คือเริ่มที่ นำน้ำตาล บลูเบอร์รี่ แล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็น้ำมะนาว คือส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะ ใส่ในหม้อ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน ถ้ามันแบบหนืดไปก็ใส่น้ำไปสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ อย่ามากกว่านั้นนะ แล้วก็คนๆจนกว่าน้ำมันจะออกมานิดนึง แล้วเราค่อยเปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆจนมันข้นค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า ยีสต์ค่ะ วันนี้อู้ใช้ยีสต์สด เพื่อนๆจะใช้ยีสต์แห้งก็ได้นะคะ อู้คำนวณไว้ให้ข้างล่างแล้วค่ะ แล้วก็นมค่ะ วันนี้อู้ใช้นมอุ่นๆนิดนึง เพราะที่นี่อากาศเย็นค่ะ ที่เมืองไทยนมเย็นหรือนมอุณหภูมิธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ คนๆให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ และคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็เทแป้งลงไปค่ะ แป้งอุ้ยใช้แป้ง T405 นะคะ แต่ที่เมืองไทยเพื่อนๆจะผสมระหว่างแป้งขนมปังครึ่งหนึ่งกับแป้งเค้กครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเราก็เติมเกลือลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมานวดได้เลย เริ่มนวดประมาณ 3 นาทีนะคะ ประมาณพอให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเทเนยละลายลงไปค่ะ เนยละลายนี้ต้องระวังไม่ให้ร้อนอยู่นะคะ คือตอนเทลงไปนี่อุณหภูมิต้องแบบ ไม่ร้อนแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อยีสต์ได้นะ แล้วหลังจากนั้นก็นวดต่อไปประมาณ อูนวดวันนี้นวดต่ออีก 15 นาที แต่ถ้าเพื่อนๆนวดประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีก็คือแล้วแต่เลยค่ะ ถ้านวดนานมันก็จะเนียนหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อประมาณนี้นะคะ จะให้ได้เนื้อประมาณนี้ คือตามปกติเลยค่ะ สูตรของอูจะไม่เน้นที่ต้องดึงให้เป็นฟิล์มอะไรเลยนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ แล้วก็โถก็จะเกลี้ยงแบบนี้นะคะ ไม่ติดโถแล้ว แล้วเราก็เอามานวดต่อนิดนึงค่ะ ขึงให้กลมๆ แล้วก็ใส่ลงไปในโถแล้วปิดไว้ค่ะ พักประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง หรือไม่ก็อาจจะถึง 90 นาทีถ้าอากาศเย็นมากนะคะ คือดูว่าให้มันขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ อูจะโรยแป้งลงไปหน้าๆนิดนึงเพื่อไม่ให้มันแข็งด้านบนนะคะ และตอนนี้อูก็จะมาทำไส้ถั่วค่ะ ใส่ถั่วบดลงไปค่ะ วันนี้อูใช้อัลมอนด์นะคะ เพื่อนๆจะใช้ถั่วชนิดอื่นก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลวานิลาค่ะ แล้วก็กลิ่นอัลมอนด์ค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลวานิลาใช้กลิ่นวานิลาธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยวิปครีมค่ะ แล้วก็คนๆ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ ใช้มือนวดก็ได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าที่เมืองไทยจะไม่ค่อยมีน้ำตาลวานิลาขายเนาะ ถ้าใครอยากให้อุพาทำน้ำตาลวานิลาเก็บไว้ทำเบเกอรี่ที่บ้านแบบง่ายๆเลย อย่าลืมเม้นต์มาด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวอุพาทำค่ะ แล้วก็ต่อด้วยทำ crumble อัลมอนด์ค่ะ ผสมทุกอย่างลงในโถเลยนะคะ แล้วก็นวดนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ คือจะเป็น crumble ที่กรุบกรอบมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะเอาไปใช้กับสูตรอื่นก็ได้ค่ะ นี่คือแบบ อร่อยมากจริงๆค่ะ ใครชอบความกรอบๆเนาะ แล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ นี่ค่ะจะได้เนื้อเหนียวๆประมาณนี้ จะติดๆมือหน่อยค่ะ และตอนนี้แป้งของเราก็ขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คือลุ้นมากนะคะ คืออยู่เมืองนอกนี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายที่ แป้งจะขึ้นง่ายๆนะคะ คืออากาศเย็นมาก แล้วเราก็จะเอามา ขึงค่ะ เขาเรียกว่าขึงไหม มารีดค่ะ ก็จะโรยแป้งลงไปก่อนนะคะ รีดให้ได้ประมาณ จากตัวเราออกไปข้างหน้านี่50 เซนติเมตร ข้างซ้ายไปข้างขวาประมาณ 40 เซนติเมตรค่ะ พอรีดเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เพราะอูลืมแล้วมันยากมากๆค่ะ คือรีดเสร็จแล้วให้เราเอาแป้งโรยข้างบน แล้วก็พับๆเข้า แล้วก็เอาไปวางไว้บนกระดาษไขที่เราจะเอาเข้าเตาอบค่ะ คือนี่ค่ะ อูลืมเอาวางบนกระดาษไข แล้วเวลาเคลื่อนย้ายมันเคลื่อนย้ายยากค่ะ เนี่ยค่ะ พอเอาวางบนกระดาษไขแล้วก็ขึงออกเหมือนเดิม ให้ได้แบบนี้ แล้วก็ ใส่ไส้ลงไปค่ะ ไส้นี่คือต้องให้มันเย็นเย็นที่สุดแล้วนะคะ คือไม่มีความร้อนอยู่เลยแล้วนะคะ ของอูจะอุ่นๆอยู่นิดนึงค่ะ มันก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆทำไว้ก่อนที่จะเริ่มทำแป้งนะคะ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะอูลืมใส่ตู้เย็น แต่ไส้ถั่วไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป เดี๋ยวมันจะเกลี่ยยากค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ด้านนอกนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็พยายาม กระจายมันไปให้ทั่ว เพราะมันจะเกลี่ยยากนิดนึง แล้วก็ค่อยๆรีดมันลง นี่ค่ะ แล้วก็พับด้านข้างทั้งหมดเข้านะคะ ประมาณ 2 เซนติเมตรค่ะ โอ้ เป็นหวัดมากเลยค่ะวันนี้ ขออภัยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับเข้า ทั้ง 4 ด้านค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกะเป็น 3 ส่วนนะคะ ว่าเราจะพับ ขึ้นไปค่ะ จัดแจงกันนิดหน่อยค่ะ เห็นไหมคะว่าแป้งข้างที่เป็นด้านบลูเบอร์รี่มันจะนิ่มแล้วมันจะพับยาก เพราะว่าบลูเบอร์รี่ มันยังไม่เย็นจัดค่ะ มันทำให้แป้งแบบอ่อนตัว แนะนำให้เพื่อนๆใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พับขึ้นไปอีกรอบนึง หรือไม่ก็พับด้านบนลงมาก็ได้ค่ะ แล้วอูก็จะเคลื่อนย้ายด้วยความยากลำบากค่ะวันนี้ เพราะว่าลืมเอากระดาษไขรองไว้ด้านล่างก่อนที่จะใส่ไส้นั่นเองนะคะ อูก็เลยใช้ตัวช่วย แผ่นยกเค้กค่ะ มาช่วยยกนิดนึง แล้วก็ยกไปวางบนถาดที่จะอบค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดพักไว้ประมาณ 15-30 นาทีค่ะ ถ้าใครอากาศเย็นก็จะถึง 30 นาทีนะคะ ถ้าบ้านเราก็คงจะ 15 นาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ มา ทาด้วยน้ำเปล่านะคะ เพื่อให้คัมเบิลมันติดดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมา ขยี้คัมเบิลให้มันเป็นเล็กๆๆๆนะคะ แล้วก็โรยไปเลยค่ะ โรยไปด้านข้างด้วย อาจจะกดๆนิดนึงด้านข้างเพื่อไม่ให้มันหล่นนะคะ ให้ทั่วถึงค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาเข้าเตาอบแล้วค่ะ อูวอร์มเตาอบไว้ที่ 180 องศานะคะ แล้วก็ ใส่ น้ำใส่ถ้วยเล็กๆวางไว้ข้างซ้ายข้างขวาค่ะ ในถ้วยอูจะใส่หินลาวาลงไปด้วยเพื่อให้เป็นไอน้ำขึ้นมา แต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำตั้งไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ หินลาวาจะหาซื้อได้ตามเบาหมาก ตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอะค่ะ ที่เยอรมันนะคะ ที่บ้านเราไม่รู้มีขายที่ไหน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเรา ทำเสร็จอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราหลังจากนั้นเราก็จะมา ทาแยมกันค่ะ วันนี้อูใช้แยมสีแดง แต่ขอให้เพื่อนๆใช้แยมที่เป็นสีเหลืองนะคะ เช่นแยมสับปะรด แยมลูกพีชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะใช้สีแดงแล้ว มันไม่ค่อยถูกสูตรค่ะ มันทำให้สีเข้มจนเกินไปอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้แยมสี เหลืองนะคะ มันจะเงาสวยมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้อูไม่มี อูลืมซื้อมา ก็ใช้ที่มีไปก่อนเนาะ ลืมบอกไปแยมผสมน้ำนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะมาโรย น้ำตาลไอซิ่งที่ผสมน้ำค่ะ คนเอาไว้แล้ว แล้วก็ โรยไป ให้สวยงามเป็นลวดลายอย่างนี้ค่ะ นี่เลยค่ะเรียบร้อยแล้ว ขนมปังด้านบนกรุบกรอบด้านในนุ่มๆไส้เยิ้มๆเลยค่ะ คือปกติแล้วที่เยอรมันด้านใน จะไม่นุ่มนะคะ จะค่อนข้างจะแบบ นัวๆเยิ้มๆค่ะ คือแต่อูอยากให้ถูกใจคนไทยเรานะคะ อูก็เลยปรับให้มันแบบ นุ่มๆนิดนึง นี่เลยค่ะ คือชอบไส้บลูเบอร์รี่มาก สามีบอกว่าเป็นขนมที่อร่อยที่สุด ขนมปังที่อร่อยที่สุดเท่าที่เธอทำมาเลย แต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ คือนี่ค่ะ ด้านบนกรุบกรอบ ด้านในนุ่มๆไส้เยิ้มๆ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆคนไทยเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามให้อูด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสูตรเด็ดๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทาง Facebook ด้วยนะคะ ที่นั่นจะมีโพสต์อะไรใหม่ๆ ข่าวใหม่ๆจากอูตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ